เพื่อนๆจ๋านี่งานบุญทอดกฐินนะจ๊ะที่บ้านเกิดของปูเป้เองนะจ๊ะอุ้ย <laughs> ไม่ใช่บ้านเกิดแล้วค่ะก็เลยที่บ้านเกิดไปหน่อยนึงเนาะมาร่วมรับบุญกุศลกับปูเป้นะจ๊ะตอนนี้ปูเป้ก็ไปทำบุญเสร็จแล้วเนาะก็ได้ก๋วยเตี๋ยวมาชามอย่างใหญ่แกเอ้ย ดูทั่วนี่นะชามใหญ่ใหญ่ สองชามซ้อน <laughs> อร่อยอร่อยเลยนะเพื่อนๆค่ะนู่นเห็นด้านหลังท่านอะคือด้านหลังนั่นคือพี่สาวเป้ก็คุณยายเนาะ ก็ก็ มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันหลายคนนะคะก็ขึ้นรถปิกอัพมาขึ้นรถปิกอัพมาก็ มาสนุกดีค่ะเพื่อนๆค่ะใช้ชีวิตแบบบ้านๆเองเนาะ มาเขาเรียกอะไรซุ่มพี่ซุ่มน้องพอได้พอได้ทอดกฐินพอติดอ่ากองกฐินเสร็จปุ๊บเนาะพอร่วมพิธี เป้ก็ ออกมาหาก๋วยเตี๋ยวกินค่ะเด็กๆลูกๆเป้เขาก็แยกย้ายกันออกไปหาว่าเออใครจะกินอะไรดีอะไรเงี้ยก็แยกย้ายกันไปเนาะส่วนเป้เป้ชอบกินก๋วยเตี๋ยว แหม ขอคุณยายขอก๋วยเตี๋ยวชามนึงได้ไหมคุณยายจัดให้เลยค่ะสองชาม <laughs> ฉันก็เลยเอามาสองชามเนี่ยก็ชามนึงก็ซ่อนเนาะ อร่อยค่ะรสชาติอร่อยอร่อยค่ะเพื่อนค่ะกินไปก็กังวลไปดิเพราะว่าเออ เขาเป้ก็ยังไม่รู้เวลาชัดเจนเนาะว่าเขาจะแห่กฐินตอนไหนไงกินไปก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพี่สาวก็ชวนคุยด้วยนู่นน่ะที่ด้านหลังเป้น่ะคือพี่สาวแล้วก็พวกยายๆที่ขึ้นรถไปด้วยกันเนาะคุณตาคุณยายแหละ ที่ไปด้วยกันนะคะก็คุณบ้านเดียวกันนี่ยกยกชามสดเลย อื้อหือแซ่บมากแกเอ้ยอย่างอร่อยเลยจ้ะ กินก๋วยเตี๋ยวมากินกับปูเป้ด้วยเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวงานบุญนี่อร่อยอร่อยเนาะพ่อแกว่าอย่างฉันแม่ คือมันมันเป็นของฟรีนะนี่เลยแซ่บอ๋อ <laughs> อ๋อจริงๆเนี่ยเขาทำน้ำซุปอย่างอร่อยเลยค่ะเนาะเนี่ยอร่อยอร่อยอ้ำเส้นเหนียวนุ่มดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเป้เป้เป้ชอบเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใส อันนี้เขาก็ใส่เครื่องจนครบแล้วค่ะอร่อยอร่อยค่ะ มีแต่ความแซ่บบีบมะนาววันนี้ก็กินแบบ อร่อยอ่ะบอกได้เลยว่าอร่อยแต่เป้ก็ไม่ได้ใส่เผ็ดอะไรมากค่ะเพราะว่า เอ่อพริกเขามันเป็นพริกแบบ ยังไงไม่รู้เป้ก็เลยแบบวันนี้เบาๆหน่อยดีกว่านะกินแบบ แซ่บๆเปรี้ยวๆแต่ก็ใส่พริกมาอยู่ค่ะแต่ว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะก็เอาความ พอดีพอดีนั่นแหละค่ะเพราะว่ามัน อยากกินรสชาติแบบอูมามิแบบเนี้ยอืมเพราะว่าไม่ได้ปรุงอะไรมากมายค่ะมันก็อร่อยดีอ่ะ เป้ก็กำลังกินเนาะสักพักหนึ่ง คือก็กังวลน่ะเอ๊ะเขาจะไปแห่กฐินตอนไหนนะอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่อิ่มเลยกินยังไม่ได้พอครึ่งเลยนั่นเห็นไหมเด็กๆเดินมาตามเป้แล้วลูกๆเป้มาแล้วนั่นเห็นมาแล้วสองคนเลยนะ นะโอ้ยแม่กำลังกินอยู่ลูกเอ้ยใจเย็นๆนั่นลูกชายเป้ <laughs> จะโงกหัวมาดูนั่นลูกสาวค่ะเอามากินกับแม่เด้อลูกหลานทั้งสองคนเอ้ยแม่กำลังแซ่บลูกเอ้ยขอเวลาก่อนนะลูกๆบอกแม่แม่เขาจะทอดกฐินแล้ววะระเขาจะแห่รอบโบสถ์แล้วเป้ก็เลยรีบไปรีบวางชามก๋วยเตี๋ยวมารับผลบุญกับปูเป้นะคะสาธุค่ะเพื่อนๆจ้ะ